คือหลาย ๆ คนมันจะบอกว่า ihavecpu ดังเพราะ marketing เพราะว่าการตลาดเขาดีอะไรประมาณนี้ แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ แต่การที่เจ้าของแม่งลงมาทำเองขนาดนี้ พูดเองขนาดนี้ ไลฟ์วันละ 8 ชั่วโมงทุกวัน ไลฟ์ปีหนึ่ง900 กว่าครั้ง เฉลี่ยวันละ 2.7 ครั้ง ทำทุกอย่าง ทำแม่งทุกอย่าง คอสเพย์คำคม สตรีมเมอร์ inspiration พูดทุกอย่างทุกอย่าง ผมว่าเดี๋ยวนี้อันนี้ไม่ใช่ marketing อันนี้แม่งคือความพยายามของจริง ถ้าเป็น marketing ก็เป็น marketing ที่มึงต้องสละตัวตนของมึงเองอะช่วงที่ผมไลฟ์ test สเปคคอมอะยังไม่มีใครไลฟ์สเปคคอมหรือว่า TikTok อะไรยังไม่มีนะ คลิปสั้นอะไรยังไม่มีที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะ
ครับ
ไอ้ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ไม่มีใครแข่งกับเราด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มได้เร็วกว่าคนอื่น พอเริ่มเร็วกว่าคนอื่น แล้วเรามาอยู่ในเราที่จุดนี้ ใครที่จะคิดว่าที่จะเริ่มเหมือนเรามันก็ไม่ทันแล้ว ประมาณนั้นมากกว่าจริง ๆ แล้วที่จริงแล้วความโหดร้ายกว่านั้นเนี่ย คือถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย พยายามทำให้มันดี แล้วพอทำให้มันดีเสร็จปุ๊บทำให้มันดีขึ้นอีก ดีขึ้นอีก ดีขึ้นอีก จนคู่แข่งแม่งท้อเลย นี่คือโจทย์